ครับเรา รู้สึก มีความ บอกว่าตื่นเต้นด้วยนะครับในการที่มีการจัด เราเรียกว่า Saudi Thai Investment Forum นะครับ ที่กรุงริยาด ครั้งนี้ เห็นถึงว่าความตั้งใจ ของภาครัฐและเอกชน ของ ทางซาอุดิอาระเบียนั้นมีความจริงใจมากๆนะครับโดยเฉพาะท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การลงทุนนะของซาอุดิอาระเบีย และพร้อมทั้งประธานสภา หอการค้าของริยาดนะครับ ซึ่ง เราไม่ได้คาดคิดเลยนะครับว่าท่านจะให้เกียรติ เกี่ยวกับเรื่องการประชุมครั้งนี้เนี่ย โดยได้มีการเชิญ เจ้าชายนะครับซึ่ง ท่าน ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะ มาร่วมเป็นสักขีพยานในการเซ็นความร่วมมือเราเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นะครับ ระหว่างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาหอการค้าของริยาดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีการจัดการพบปะในลักษณะเราเรียกว่า business matching ซึ่งเขามีความพิถีพิถันมากแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับว่า ทำแบบชนิดที่ มีความตั้งใจมากเรานำธุรกิจจาก สามสิบแปด บริษัทมาด้วยกันซึ่งมีสมาชิกที่ร่วมเดินทางก็ประมาณ หกสิบ กว่าคนนะครับใน ภาคเอกชน สำหรับทางซาอุดิอาระเบีย เขาจะไปคัดดูนะครับว่าผู้ประกอบการตัวจริง แล้วก็เป็นระดับที่เขาเรียก cream of the cream ก็คือใหญ่มากและเป็นผู้ผู้ประกอบการตัวจริงนะครับถึงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบริษัทนะครับ แล้วก็แต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมานั่งคุยกันเป็นกิจลักษณะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมี การตั้งเป้าและตั้งความหวังด้วยนะครับ ว่าเมื่อไหร่ กิจการที่ ได้พูดคุยกันนั้นจะปรากฏนะเป็นรูปกระทำขึ้นมา จากนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังพบนะครับว่ามี นักธุรกิจหลายคนนะครับยังไม่รู้จักทุเรียนไทยด้วยนะครับแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ เราจะเชิญนะทาง คณะ ของสภาผู้ประกอบการนะของสภาธุรกิจของสภา สภาหอการค้าของกรุงริยาดนะครับของซาอุดิเนี่ยไปเยือนประเทศไทยแล้วเขาคิดว่าคงจะจัดคณะประมาณสัก สี่ห้าสิบ บริษัทนะครับในคณะแรกจะไปเยี่ยมเรานะครับใน ประมาณสักไตรมาสที่สามนี้ครับ
แล้วไอ้ business matching นี่เป็นยังไงคะพอจะมีภาพรวมไหมคะว่ามันมีผลตอบรับที่ดีมันเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
ครับ คือ business matching อันนี้เนี่ยเราจะเห็นผลนะครับว่าเรื่อง อาหาร ภาคอาหารแล้วก็เรื่องผลไม้นะครับ มีการตอบรับ ว่า สนใจนะที่อยากจะซื้อจากประเทศไทยทันทีนะครับ ขณะเดียวกัน เรื่อง วัสดุก่อสร้างนะก็มีความสนใจนะครับ ขณะเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องที่จะร่วมทุนหรือหาทางที่จะประสานงานเกี่ยวกับ ทางภาคโรงแรมหรือการท่องเที่ยวนะครับ ก็ บอกว่ามีหลายบริษัทเลยนะครับ เรียงกันที่จะมาพูดคุย กับกลุ่ม โรงแรมนะครับ ที่ครั้งนี้มาเนี่ยก็มีของดุสิตธานี แล้วก็ของ กลุ่มไมเนอร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็รับแขกจนไม่มีเวลาเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ยังมีภาคโรงพยาบาลอีกนะครับ มีส่วนที่มาเนี่ยก็ยังมีบำรุงราษฎร์นะครับ มีสมิติเวช แล้วก็มีของเอกชน ซึ่งเรียกว่าอะไรนะ ของหมอเจเรียงอ่ะ
ปิยเวช แล้วก็กล้วยน้ำไท
กล้วยน้ำไทย โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย แล้วก็ยังปิยเวชนะครับ ก็ บอกมีความสนใจที่จะ ไปกับครอบครัวนะครับ ไป ตรวจสุขภาพเอ่ยนะไปรักษาที่โน่นขณะเดียวกันก็มีทางชีวโสมด้วยนะ ซึ่งขายเกี่ยวกับเรื่อง wellness นะครับต่างๆเนี่ยคนมีความสนใจมากๆ ซึ่งเราก็ดีใจนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อภาค รถ ยานยนต์นะครับ และขณะเดียวกันก็มีพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะ ก็ให้ให้บอกว่าอยากจะไปดูโรงงานที่ประเทศไทย ซึ่งผมคิดว่าหลังจากที่เราได้ ลดระดับความสัมพันธ์ระหว่างการทูตนะครับ หรือไม่ได้ ทำให้ผู้ประกอบการหรือการเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบากปิดประเทศไปประมาณสัก สามสิบสอง ปีระหว่างสองประเทศ วันนี้มาเจอกันรู้สึกว่า ทุกคนตื่นเต้นมาก แล้วเราก็ยังแปลกใจนะครับว่า ชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ย รักเมืองไทย แล้วก็ มี มี จิตใจที่รู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากนะครับ เอ่อรู้สึกว่ากับคนไทยนี่มันมันเจอกันแล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะถูกชะตากันอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งผมคิดว่าจากวันนี้ไปเนี่ยเราคงจะได้เห็นผลนะครับที่ดีมากและเร็วมาก และอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจ ก็คือช่วงที่ ผมเองได้มีโอกาสร่วมกับท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านดอน ปรมัตถ์วินัยนะครับ ได้ ขอ ความช่วยเหลือนะจากท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การลงทุน บอกว่าเราเนี่ยจะเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยนะซึ่งท่านก็บอกว่า เนี่ยมีหลายประเทศเลยมาขอร้องในเรื่องเดียวกันเหมือนกัน และเนื่องจากว่าซาอุดิอาระเบียนี่มีการผลิตปุ๋ยที่จำนวนมากขณะเดียวกันก็ใน ต้นทุนที่ต่ำ ที่สุดด้วยนะครับถ้าเทียบกับตลาดโลก ท่านก็ มีสัญญานะครับแล้วก็ตกลงว่าเขาจะให้ความสำคัญและให้ จัดลำดับ ต้นๆนะครับในการที่จะ จำหน่ายหรือขาย พวกปุ๋ยเนี่ยให้กับประเทศไทยนะเพื่อจะได้บรรเทาความเดือดร้อนนะไม่ให้ทางภาคเกษตรเนี่ยจะขาดแคลนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ปุ๋ยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มีความ น่า น่าประทับใจมากนะครับฟังแล้วมีความน่าประทับใจมากก็คิดถึงว่า ตอนที่ผมได้มีโอกาสร่วมเดินทางกับท่าน ท่านท่านรองนายกดอนนะครับไปที่ประเทศจีนได้คุยเกี่ยวกับเรื่องขอให้เขา ผ่อนคลายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการนำ ข้าวผลไม้หรือทุเรียนจากไทยไปที่ จีนนะครับ ในทันทีครับได้มีการสั่งการและ ทาง ทางภาคเกษตรของไทยเราเองเนี่ยก็ บอกขอบคุณมากๆเลยสำหรับทาง รัฐมนตรีดอนนะครับแล้วก็ทางหอการค้าด้วยได้มีการจัดการและมันเกิดผลจริงๆและก็หวังว่าครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยก็คงจะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเดียวกันครับ
เห็นตอนแรกบอกว่าเขาจะสั่งให้คนมาคุยนี่ยังไม่ได้ติดต่อมาใช่ไหมคะเดิมเห็นที่ทางซาอุเขาบอกว่าวันนี้จะบอกให้พวกผู้จำหน่ายผู้ผลิตอะไรเงี้ยมาคุยกับคุณสนั่นเนี่ยสรุปยังไม่ได้คุยกัน
ใครนะครับ อ๋ออันนี้เอ่อ